หลายหน่วยงานในจังหวัดภูเก็ตเตรียมทำการบิ๊กคลีนนิ่งนะคะที่พื้นที่เก็บขยะแล้วก็มีขยะตกค้างมานานหลายปีในชุมชนหน้าองค์การสะพานปลาภูเก็ตตำบลรัชดาอำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ ขยะพลาสติกเสื้อผ้าเศษไม้ข้าวของเครื่องใช้ในครัวเรือนที่ถูกทิ้งสะสมตกค้างอยู่ในชุมชนหน้าองค์การสะพานปลาภูเก็ตตำบลรัษฎาอำเภอเมืองภูเก็ตซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีทั้งคนไทยและแรงงานประมงข้ามชาติอาศัยอยู่และจะพบขยะกระจัดกระจายไปตามตรอกซอกซอยเกือบทั้งชุมชนเสี่ยงที่จะถูกกระแสน้ำพัดพาลงทะเล วินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้ก็บอกนะคะว่าขยะส่วนใหญ่ถูกน้ำพัดเข้ามาในช่วงน้ำขึ้นบางก็เป็นขยะจากชุมชนที่ผ่านมาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดเก็บไปแล้วแต่ไม่หมดเพราะอยู่ใกล้ลำคลองท่าจีนที่มีน้ำขึ้นและน้ำลงตลอดก็อยากให้มีการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน
น้ำน้ำมันอัดขึ้นมาเพราะว่าน้ำมันลงขยะมันไม่ลงไม่ลงตามน้ำ
ค่ะที่ผ่านมาเห็นเขาบอกว่ามันมันค่อนข้างเยอะมากอะค่ะสาเหตุ
ครับ เยอะกันแล้วช่วยกันเก็บกันอยู่ครับ
ชาวบ้านในละแวกนี้ก็ช่วยเก็บอยู่
ชาว ชาวบ้านแถวนี้ก็ช่วยกันเก็บ
แต่ปริมาณมันเยอะมาก
ครับประมาณเยอะพอของเก่าของใหม่อยู่แบบนั้นนะมันทับ
เก็บไม่พอไม่ทัน
ค่ะ
ถุงมืออยู่
อืม
ทางด้านของนายปิยะศรีดอกบวบเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลรัษฎาระบุว่าวันพรุ่งนี้เทศบาลจะร่วมกับหน่วยงานต่างๆทำความสะอาดครั้งใหญ่และหาทางแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนต่อไปนอกจากกิจกรรมทำความสะอาดครั้งใหญ่แล้ววันพรุ่งนี้หน่วยงานรัฐหลายฝ่ายจะร่วมกันหารือเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วนและถาวร